สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถกระบะที่ถูกพูดถึงมากในช่วงนี้ นั่นก็คือ Toyota Hilux Champ รุ่นปี 2026 รถกระบะที่ผลิตและจำหน่ายในประเทศไทยโดยเฉพาะ ซึ่งกำลังเป็นที่สนใจอย่างมากในหมู่คนทำงานสายลุย พ่อค้าแม่ค้ารวมไปถึงผู้ที่ต้องการรถที่ทนทาน ใช้งานง่ายและมีราคาจับต้องได้ Toyota Hilux Champ 2026 เป็นรถกระบะที่มีแนวคิดแบบเรียบง่าย ใช้งานได้จริงและเน้นความคุ้มค่าในทุกด้านรูปลักษณ์ภายนอกของรถคันนี้ยังคงความแข็งแกร่งในแบบฉบับของโตโยต้าแต่มีความเรียบง่ายมากขึ้นช่วยให้สามารถปรับแต่งและดัดแปลงได้ง่ายสำหรับการใช้งานหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นการขนของทำธุรกิจหรือใช้ในภาคเกษตรกรรม ด้านหน้าของรถใช้ดีไซน์ที่เน้นความทนทาน ไฟหน้าแบบฮาโลเจนกันชนหน้าเป็นแบบเหล็กสีดำด้าน เสริมความแข็งแรงและง่ายต่อการดูแลรักษาตัวถังด้านข้าง และกระบะท้ายถูกออกแบบมาให้สามารถติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมได้ง่าย มีช่องยึดต่างๆสำหรับติดตั้งโครงเหล็กหลังคาผ้าใบ หรือแม้แต่ตู้แช่สำหรับขายของ ในส่วนของมิติตัวรถ Toyota Hilux Champ 2026 มีความยาวโดยรวมอยู่ที่ประมาณ 5.3 เมตร ความกว้างประมาณ 1.8 เมตร และความสูงประมาณ 1.7 เมตร โดยมีระยะฐานล้อที่ยาวพอสมควรเพื่อให้รถมีความมั่นคงเวลาใช้งานหนัก โดยเฉพาะการบรรทุกของเต็มกระบะ ด้านเครื่องยนต์ Toyota Hilux Champ 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.4 ลิตร รหัส 2GDFTV ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ที่หลายคนคุ้นเคยจาก Toyota Revo ให้กำลังสูงสุดประมาณ 150 แรงม้าแรงบิด 400 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 5 สปีด หรือในบางรุ่นอาจมีเกียร์อัตโนมัติให้เลือก จุดเด่นของเครื่องยนต์ตัวนี้คือความประหยัดน้ำมัน ความทนทานและค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่ต่ำ ระบบช่วงล่างของ Hilux Champ ก็ออกแบบมาเพื่อรับน้ำหนักได้ดี โดยด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกระหนกคู่ พร้อมคอยสปริงส่วนด้านหลังเป็นแบบแหนบซ้อนซึ่งเป็นระบบที่ได้รับความนิยมอย่างมากในรถกระบะเพราะรองรับน้ำหนักได้ดีและทนทานในการใช้งานระยะยาว ห้องโดยสารภายในของ Hilux Champ 2026 มาในสไตล์มินิมอลเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริงเบาะนั่งเป็นแบบไวนิลที่สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่าย เหมาะสำหรับการใช้งานหนักหรือในพื้นที่ที่มีฝุ่นและโคลน ระบบปรับอากาศแบบแมนนวลมีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์และที่เก็บของเล็กๆ น้อยๆ สำหรับใส่อุปกรณ์ต่างๆ แม้จะเป็นรถรุ่นเริ่มต้น แต่โตโยต้าก็ยังคงให้ความสำคัญกับความปลอดภัยใน Hilux Champ โดยติดตั้งระบบเบรก ABS พร้อมระบบกระจายแรงเบรก EBD รวมถึงถุงลมนิรภัยคู่หน้าและเข็มขัดนิรภัยแบบ 3 จุดสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า จุดเด่นอีกอย่างของ Hilux Champ คือราคาที่จับต้องได้โดยราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ 459,000 บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานแบบตอนเดียวและเพิ่มขึ้นตามอุปกรณ์หรือรูปแบบตัวถังที่เลือก เช่นรุ่นตอนครึ่งหรือรุ่นกระบะตู้แห้ง ซึ่งมีให้เลือกหลายแบบตามลักษณะการใช้งาน โตโยต้ายังเปิดโอกาสให้ผู้ใช้งานสามารถตกแต่งและดัดแปลงรถได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งตู้บรรทุกสินค้า ตู้แช่หรือการต่อเติมหลังคาแบบต่างๆ ทั้งหมดนี้สามารถทำได้โดยไม่กระทบกับโครงสร้างหลักของตัวรถ ซึ่งเป็นอีกจุดที่ทำให้ Hilux Champ ได้รับความนิยมจากกลุ่มผู้ใช้งานมืออาชีพ หากพูดถึงเรื่องการรับประกัน Toyota Hilux Champ 2026 ก็ยังคงมาตรฐานของ Toyota เอาไว้โดยให้การรับประกันตัวรถ 3 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร แล้วแต่ระยะได้ถึงก่อนรวมไปถึงศูนย์บริการที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ทำให้ผู้ใช้สามารถเข้ารับบริการและดูแลรักษารถได้อย่างสะดวกสบาย สรุปแล้ว Toyota Hilux Champ 2026 เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ผู้ที่มองหารถใช้งานจริง ราคาประหยัดทนทานและสามารถดัดแปลงได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า ตลาดนัด ชาวสวนชาวนา หรือแม้แต่บริษัทขนส่งขนาดเล็ก ก็สามารถนำรถคันนี้ไปใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ไม่เน้นความหรูหรา แต่เน้นใช้งานหนักใช้งานจริง และสามารถคืนทุนได้เร็ว Toyota Hilux Champ 2026 อาจเป็นคำตอบที่คุณตามมาหาอยู่ อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วย เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนตลอด สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ